งานนี้ต้องบอกว่าสาวแอฟทักษอรมีเจ็บปวดค่ะ แอฟทักษอรลั่นเจ็บปวดเนื่องจากคำทำนายนี้ของหมอช้าง ทั้งสวยสง่างามทั้งภายนอกภายในอย่างแอฟทักษอรค่ะ คุณแม่ของน้องปีใหม่ เราจะเห็นได้ว่าความสวยของคุณแม่และความน่ารักท่าทางและคำพูดทำให้ใครหลายๆคนยกให้เธอเป็นหญิงไทยน้ำใจงาม กุลสตรีสุดๆค่ะ และเราจะเห็นรอยยิ้มของคุณแม่อยู่ทุกครั้งเมื่ออยู่หน้ากล้องเห็นแม่แบบนี้แฮปปี้ร่าเริงเราก็ดีใจไปด้วยค่ะ แต่งานนี้มีเรื่องราวที่แม่เจ็บปวดใจอยู่เหมือนกัน ที่เมื่อทางด้านหมอช้างได้โพสต์คำทำนายผ่านอินสตาแกรมบอกว่า คนเกิดวันจันทร์เสียสละได้มากกว่าใคร เรื่องของตัวเองมักจะมาทีหลัง ให้ความสำคัญกับคนรอบข้างมาเป็นอันดับแรก พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แต่บางทีคนกลับมองไม่เห็นความดี งานนี้แม่แอฟถึงกับเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเจ็บปวดโดนใจมากค่ะ งานนี้เอาเป็นว่ายังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับแม่แอฟด้วยค่ะ